พูดถึงกิจกรรมวันนี้แบบว่าแฟนคลับมาเยอะแบบลานพาร์คแตกเลยรู้สึกไงบ้างคะ
เอ่อก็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 ดีใจนะครับเพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่แบบว่าเราเดบิวต์ด้วยแล้วก็หลายๆงานเราก็มาที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าเรามักมาที่พาร์คพารากอนเนี่ยเราเห็นแบบภาพเดิมๆตลอดเลยก็คือแบบคนเยอะเต็มไปหมดแฟนคลับมารอเต็มไปหมดเลยแล้วงานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่แบบว่าเออเจอคนเยอะเจอบีอันมารออะไรอย่างงี้ก็รู้สึก fulfill ครับผม
สามปีผ่านไปเป็นไงบ้างคะสามปีผ่านไป
ยังไม่ถึงครับยัง
ประมาณปีกว่าๆ
โอ้ยสามปีแล้วเหรอพี่
สามปี
เฮ้ยปีกว่า
ปีกว่าปีกว่า
ปี
ปีกว่าๆเป็นไงบ้างอะเพื่อนไหนไหนตรงนู้นอะ
ปีกว่าไหน
ไหนลองพูดออกมา
จริงเราก็มีโอกาสได้ที่นี่มามาแบบมาเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยเยอะอยู่นะแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ยังยังรู้สึกชอบแล้วก็ตื่นเต้นทุกตื่นเต้นเออสนุกทุกครั้งที่แบบได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ใช่
สดใหม่ครับต้องเรียกอย่างนี้
สดใหม่
ความรู้สึกสดใหม่ทุกวัน
ปลาในตลาด
มาทุกรอบก็สนุกรอบดีใจทุกรอบครับที่เห็นคนมารออะไรอย่างเงี้ย
ปีกว่ากับการแบบเรื่องนะเริ่มพัฒนา level skill แต่ละคนหนักขึ้นมากแค่ไหน
อืม
ก็ผมเรียกว่าเป็นการไปลงไปลงทำงานมากขึ้นแล้วกันนะผมก็แต่ละกระบวนการในการเป็นศิลปินทำมากกว่าแต่ก่อน แล้วก็ใส่ใจกับมันมากกว่าแต่ก่อนครับเพราะว่าอยากจะเป็นศิลปินที่ดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนด้วยครับ
มันมีการปรับเปลี่ยนเยอะมากขนาดไหนคะพอ
พอมาอัลบั้มที่สองนะครับผมรู้สึกว่าเอ่อพวกเรารู้รู้รายละเอียดในงานตัวเองมากขึ้นรู้ว่า เป็นอันนี้เพราะอะไรเป็นอันนั้นเพราะอะไรครับผมก็พอรู้รายละเอียดมากขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตัวตนของเราเราก็สามารถจะสื่อสารสิ่งที่เราอยากจะบอกมาได้ชัดเจนมากขึ้น
ทุกอย่างมันดูโตขึ้นมากไหมคะ
เอ่อถ้าเกิดจากใน เอ็ม วี ที่ปล่อยมาผมรู้สึกว่าใน เอ็ม วี เราถูก grooming ออกมาให้ค่อนข้างดูโตแล้วก็มี attitude มากขึ้นแต่ว่าในในในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกเราก็ยังเป็นแบบอย่างก็ตามที่สัมภาษณ์ก็ยังแบบเล่นมุกปล่อยว่าก็ยังเป็นแบบเป็นพวกเราที่คนสนุกเลยครับแต่ว่าพอมาอยู่กับการทำงานในเพลงแล้วก็จะเปลี่ยนไปตามอ่าที่
นั่นแหละครับ
ครับผม
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ไม่แต่ว่า
ใช่ครับ
คือสิ่งที่ผมจะสื่อเลยฮะไม่ได้ยินไม่ได้ยินเลย
แบบอยู่กันมาหนึ่งปีดูรักกันมากนะคะ แต่เวลาแข่งขันก็เอาตายกัน
สุดครับ
ก็คือไม่มีใครยอมใครเลยเหรอ
ไม่มีใครยอมใครเลยครับ
เรื่องการแข่งขันคือพวกเราไม่ยอมใครกันง่ายๆครับ
ไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อครับไปดูที่
BUSSING Thailand นะ
แต่ว่า
BUSSING Japan นี่จะมีอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เลย
จริงหรือเปล่ามี
เดี๋ยวรอดู
อัปเดตให้ฟังหน่อยสิ
ครับ
ไปไหนนะคะ
ไป
เป็น BUSSING ใช่ไหมครับ
ไปไหนนะ
BUSSING BUSSING Japan
ไปหลาย
ญี่ปุ่นไปญี่ปุ่น
มากๆครับผมก็ไปครั้งนี้ก็แบบอยากจะไปเก็บแบบให้ได้ครบที่สุดครับผมก็อันนี้แน่ๆก็ผมคิดว่าทุกคนก็คงเดาได้ก็มีโตเกียวแน่ๆครับผมบอกแค่นี้แล้วกัน แต่ว่าเราไปกันหลายที่ครับ
ขึ้นรถลงเรือ
หนึ่งสิงหาเท่านั้นครับทุกคนจะได้ดูแล้วนะครับ
อยากรู้ถึงความแตกต่างของรอบซีซั่นแรกมันเป็นที่ไทย
ที่ไทย
ที่ไทย
อันนี้เป็นญี่ปุ่น
ไปยังไงบ้าง
อะไรต่าง
อันนี้ที่ชัดๆเลยนะ
ก็คือ
ผมว่าอากาศ
อากาศครับ อากาศกับทุกคนอาจจะเซลเรื่องการแต่งตัวครับ
ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวคุณคุณต้องอย่าลืมนะว่าอันนี้ยังไม่ปล่อยนะเออบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนพูด
เออ
เนี่ย
เขาชอบ
เปิดมาอย่างเงี้ยพี่รอแล้วนะ
เอางี้
เป็นยังไง spoil นิดนึง spoil นิดนึงการแต่งตัวเป็นยังไง
เขาชอบแซวไงครับว่าตอน BUSSING Japan เอ้ยไม่ใช่ตอน BUSSING Thailand เนี่ยเขาชอบแซวไอ้ฉากที่เรายืนกันอยู่หน้าพระอาทิตย์แล้วแบบ
นั่นแหละ
เน็กเน็กเน็กเสือดาวแหลมพรหมเทพอะไรตรงนั้นทุกคนเขาก็แซวกัน
ที่มาเป็น
direction เลยมาตีกอล์ฟเดี๋ยวแบบวันสุดท้ายแล้วน้องเอาเสื้อผ้ามาปนๆกันนะลูกอย่างนั้นนี่เขาก็บอก
Japan เราก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
เราก็เหมือนเดิมเราก็ ปนกันแบบอากาศหนาว
อ่าใช่
ใกล้จะ on on แล้ว
วันที่หนึ่งสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
on ที่ไหน
on ที่ไหน
on ที่
ที่ YouTube ไทยเอ้ย YouTube Bus because of you I Shine ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามพวกเราน่าจะแจ้งรายละเอียดเร็วๆนี้นะครับ
ใช่ครับ
อ่ะขออัปขออัปเดตนิดนึง
เป็นไงบ้าง
เป็นไงคะพี่เนท
ถามว่าอยู่
หายดีเรียบร้อยสามารถวิ่งได้
คือผมว่าจบจากสัมภาษณ์นี้ผมจะไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนลุมซะหน่อยครับผมเพราะว่ารู้สึกเอ่อร่างกายต้องการการขยับตัวสุดๆเลยอ่ะจริงยังอาจจะยังไม่ recover ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมกลับมาทำงานแบบได้แล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วง
อ่า
แอบไฟ
อ่ามาค่ะสำหรับคิดนะคะ
มาเหรอครับก็ก็ดีดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วก็มีแบบมีไอบ้างนิดหน่อยแต่ว่าจริงก็โอเคกลับมาทำงานได้แล้ว
เหมือนเหมือนได้เหมือนได้แบบชาร์จพลังนะคะได้พักไปพัก
ถ้ากลับมาก็ก็รู้สึกเหมือนไรอยู่
กลับมากลับมาเจอหน้าวันแรกหน้าใสเลย
หน้าใส
หน้าใส
กลับมาวันแรกไม่เจอกันนานอะไรเงี้ยหน้าใสกิ้งเลย
แซวยับ
แบบนี้มันต้องดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นไหมคะ
ใช่ครับ
มันควรจะ
ควรจะ
ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นผมก็พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆแบบหลายๆคนก็เราควรที่จะคำนึงแล้วก็ concern เรื่องนี้มากขึ้นไม่ใช่แค่ผมพี่ๆทุกคนพักผ่อนเลยนะครับ
ครับก็
เป็นไงบ้าง
อ่าก็ก็หายแล้วครับผมหายแล้วครับผมก็ตรวจตรวจโควิดก็ขึ้นหนึ่งขีดละแต่ก็ยังมีแบบว่า
ขึ้นสองขีดก็แปลกอยู่ตอนนี้
สองขีดก็ไม่น่าอยู่ตรงนี้ได้เนาะ
สองขีดตกใจนะเมื่อกี้
ก็ความจริงก็ยังมีไออยู่บ้างครับแบบคันคออยู่บ้างก็เดี๋ยวก็แป๊บคิดว่าน่าจะหายแล้วครับผม
ยังไม่หายเหรอครับ
คิดว่าน่าจะหาย
คือแบบมันคัน
คิดว่าน่าจะ
แบบว่าเป็นโควิดมา
แปลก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 
ก็บอกว่าคุณหายแล้วแต่คุณเป็นแบบอาการลองโควิดอะไรหรือเปล่าอ่ะมันเป็นลองโควิดอยู่แต่มันแบบว่าก็ยังไออยู่บ้างอะไรอย่างงี้ก็ก็พยายามรักษาตัวอยู่ครับ
Love you นะครับ
พยายามอะไรอยู่
อย่างแบบนี้ทุกคนทำงานทำงานหนักกันช่วยกันดูแลสุขภาพกันยังไงบ้างไหมคะมีแบบคอยแบบดูแลกันคอยสังเกตอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
ให้กำลังใจ
อ๋อ ก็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 มีนะเอาจริงหมายถึงว่าเราก็ช่วยดูกันเหมือนพี่เน็กอย่างเงี้ยเหมือนพี่เน็ก
ไอ้ใครเป็นแพทย์ประจำบัส
เออ
ผมถามเองนะ
เออเก่งมากเก่งมาก
ไม่รู้เราช่วยกันดูแลเว้ยหมายถึงว่าเราช่วยกันมองไงว่าไหวไหม
แล้วแล้วแล้วแพทย์แพทย์ประจำบัตรทำหน้าที่อะไร
ทำหน้าที่เป็นนี่ไง
หมอ
เม็ดคิด
ผมยังไม่ได้บอกเลย
ผมเองผมเป็น
เรียบคุณเหรอ
คุณ
คุณอ๋อคือคุณคุณคุณอยากจะให้พูดถึงอันนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ผมอยากเป็น
อ่าอยากเป็น แต่ถ้าเราเป็นเราต้อง
ยิ่งป่วยกว่าเดิม
ไม่คือล่าสุดอะผมจำได้ว่าว่าพี่เนกอะไปผ่าผ่าไส้ติ่งใช่ไหม
ใช่
ผมก็พูดกับเพื่อนว่า
ไปช่วยช่วยหมอแบบ
ผ่าที่เป็น
ผมผมก็ไม่ใช่ ผมก็เลยคุยกับเพื่อนว่า เออเราไปผ่าบ้างดีไหม หมายถึงว่าเรารู้สึกว่า
ผ่าเผื่อไว้ก่อนเลย
คือผมที่ผมเคยศึกษามานะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าถ้าจริงถ้าไม่จริงก็บอกผมได้นะคือผมเคยศึกษามา
ประโยชน์
คือมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ไอ้ไส้ติ่งอะหมายถึงว่าเราเราไปผ่าออกไว้ก็ดีกว่าที่มันจะมีไว้อะไรอย่างเงี้ย
กันไว้ก่อน
กันไว้ก่อน
อะไรอย่างเงี้ย
แต่อยู่เราจะเดินไปผ่า
แล้วก็
เก็บไว้ก่อน
ผมก็เลยแอบคิดๆว่าเออไปไปผ่ากันพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับอักเสบ
เออใช่
ก็เหมือนล่าสุดนี้อันนี้จริงคือพี่เน็กอะซ้อมเต้นอยู่ แล้วผมก็เห็นว่าพี่เน็กอะแปลกๆแล้ว แบบอยู่ๆก็แบบหมายถึงว่า body language แปลกๆอะผมก็เลยแบบสังเกตอะแบบเขาอยู่ไม่นิ่งอะไรเงี้ยเขาเริ่มแบบมองล่างอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยสะกิดเขาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เขาเลยบอกว่า
เขาบอกว่าปวดท้องแหมผมเล่นมุกเขาบอกปวดท้องเขาเพิ่งผ่าตัดมาอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่านั่งหน่อย
บอกให้ผมไปพักอะไร
นั่งหน่อยได้ไหม
คอยคอยดูแลกัน
คอยดูแลนะครับก็คอยสังเกตอยู่
มีเพิ่งผ่านวันเกิดมา
เพิ่งวันเกิดมาครับใช่
กี่ขวบแล้วครับลูก
กี่อ่าสิบเก้าขวบครับผม
โอ้ย
สิบเก้าขวบเริ่มโตเริ่มรู้สึกแบบว่าโตแล้ว
โอ้โห
เก้าโตแล้ว
ไม่ไม่เพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อก่อนตอนตอนที่ยังเป็นแบบน้องพีมอะไรเงี้ยคนที่ใส่ชุดนักเรียนอ่ะเขาจะเดินมาเรียกผมว่าน้องพีม
อ่า
แต่ทุกวันนี้เขาเดินคนที่ใส่ชุดนักเรียนเดินมาเรียกผมว่าพี่แล้วอะ
อ๋อคิดว่าเดินมาไอพิมพ์
ก็เลยรู้สึกว่าเริ่มเริ่มแก่แล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย
คือตอนนี้เรียกเรียกพี่พีมได้แล้วเหรอ
พี่พีมได้แล้วครับผมในในในถ้าน้องใส่ชุดนักเรียนน้องก็เรียกได้อะครับน้อง
ครับผม
แล้วกับพี่บัสทั้งหลายอ่ะ
ก็เป็นน้องครับผมไม่ได้เป็นอะไรครับเพราะพี่ล่ะ